สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าทุกท่านทุกคนครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยขับรถไถซิ่งครับ ก็ สวัสดีนะครับ ยามเย็นครับ เจอกันยามเย็นๆมั่งครับ วันนี้ก็ น่าจะค่ำครับ วันนี้ก็จะเอาตรงนี้เนื้อที่ครับ เนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณ20ไร่ได้ครับ20ไร่ก็จะไถเฉพาะข้างบนก่อนครับ เฉพาะข้างบนเนื้อที่ข้างบนก็ประมาณ6ไร่ครับ6ไร่มีอยู่1 2 3 4 5 6 6 7 7บิ้งครับ มีอยู่7แปลงครับ จะเอาเนื้อที่ตรงนี้ให้เสร็จก่อนครับพรุ่งนี้เช้าก็จะมาลุยต่อข้างล่างครับ จะเหลืออยู่ข้างล่างอีก5บิ้งครับ5แปลง ก็จะมีช่วงเช้าก็จะมีหว่านข้าวประมาณ2ไร่ครับ ตอนเช้าครับ ก็มี เริ่มหว่านเป็นบางเจ้าครับ แต่บางเจ้ายังไถไม่เสร็จหน้างานของผมยังเหลืออีกเยอะครับ นาตัวเองก็ยังไถไม่เสร็จเลยครับ ก็วิ่งมาไล่งานให้ลูกค้าก่อนครับ เราต้องวิ่งไล่งานลูกค้าก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นเอาไปกินหมดครับ ก็ตกมาปีนี้ครับ ปัญหาเยอะมากครับ ปัญหาที่ว่านี้ก็คือ เรื่องค่า ไถนะครับ เรื่องหัวไร่อะไรประมาณนี้ครับ ก็รถด้วยกันครับเวลา ขี่รถมาเจอกันนะครับไปไถเจ้านี้เจ้านี้หรือว่า เวลาไปยืนดูเขาครับเขาก็ถามว่า ปีนี้เอาไร่เท่าไหร่เอาไร่ยังไงครับตกมาปีนี้ปัญหาเยอะมากครับ ปัญหาเรื่องซ่อมเรื่องอะไรไม่เท่าไหร่ครับแต่ ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายค่าหัวไร่ครับ นี่ก็ให้น้องครับ หัดให้ปีที่แล้วครับ ปัญหาที่ว่านี้ก็คือครับมัน รายได้ต่อไร่มันยังไม่โอเคครับ เพราะว่าค่าน้ำมันนี้สูงขึ้นทุกวันครับ ค่าน้ำมันนี้มาสูงขึ้นทุกวันครับ ทีนี้ บางเจ้าเขาก็ตกลงราคาพร้อมที่จะขึ้นด้วยกันครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นรถ ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับผมเขาไม่ขึ้นครับ มันก็เลยเกิดปัญหาครับ มันจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ครับทีนี้น้ำมันก็แพงครับมันไม่เหลืออะไรครับ เติมน้ำมัน1,000มันไม่ได้ถึง15 ไร่ครับทีนี้มันดินมันอืดครับ บางที่ไถง่ายมันก็ดีไปครับแต่บางที่มันไถยากครับ ไปเจอนามีน้ำมีอะไรด้วยดินเหนียวดินอะไรด้วย จบเลยครับ มันพูดยากครับ คันไหนที่ได้ไถแต่นาดินทรายมันก็ ไม่เปลืองครับ แต่คันไหนที่ไถนาดินเหนียวดินอะไรมันเปลืองครับ มัน200มันไม่เหลืออะไรครับ ก็ทุกวันนี้ เวลาออกไปไถนาออกไปวิ่งงานเจอกัน คำถามเดียวกันหมดครับ ตอนนี้รถแถวบ้านผมครับ จะขึ้นก็ขึ้นยากครับบางบ้านเขา เวลาเขาจะขึ้นเขาขึ้นด้วยกันมันไม่มีปัญหาครับถ้ารถไถด้วยกันคุยกันได้ขึ้นครับ แต่มีบางเจ้าก็ ไถให้พี่น้องพี่น้อง ก็มีแต่ว่าพี่น้องพี่น้อง ไม่อยากขึ้น มีแต่พี่น้องพี่น้องแต่บางทีพี่น้องก็จริงครับ ถ้าน้ำมันแพงน้ำมันอะไรเราก็ น่าจะคุยกันได้ครับ น่าจะคุยกันได้คุยกับพี่น้องเราปีไหนน้ำมันมันลงเราก็ กลับไปอยู่ที่200เหมือนเดิมครับมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรครับ แต่นี่บางเจ้าครับบางคันครับเวลาไป คุยไปของานครับ ขนาดน้ำมันแพงอย่างนี้ครับก็เวลาไปของานก็ยังบอกว่า ถ้าให้ไถด้วยเดี๋ยวจะลดให้ครับนี่เป็นเรื่องจริงครับเรื่องจริงที่เจ้าของนา ที่รถคันนั้นเขาไป ที่เจ้าของรถคันนั้นไปขอไถครับไปขอไถแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะลดให้ครับนี่เป็นเรื่องจริงครับ เรื่องจริงที่เจ้าของนา เจ้านั้นเขาเล่าให้ฟังครับ แต่ พอดีเจ้าของนาเจ้านั้นเขาบอกว่าลดให้ก็ไม่เอาครับเพราะว่า บางที เราไปทำผิดใจเขาอะไรประมาณนี้ไปทำผิดใจแล้วเขาก็ ไม่เอาครับต่อให้ลดให้เขาก็ไม่เอาครับ นี่ครับถ้าไม่ถูกใจนิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่เอาแล้วครับ ชีวิตรถรับจ้างครับอยู่ยากครับ ทำไม่ดีก็ว่าครับ ทำไม่ดีเขาก็ไม่เอาครับ ถ้ายิ่งมือใหม่แล้วก็หนาวเลยครับอย่างเหมือนปีนี้ครับใครออกรถครับปีนี้ มีหนาวครับไหนจะน้ำมันครับ ไหนจะเจอเจ้าของนางี่เง่าครับไหนจะเจอรถ ด้วยกันตัดราคาครับ ผมว่าถ้ารถอาชีพเดียวกันครับไม่ตัดราคาก็คุยกันครับคุยกัน เอาราคาไหนเอาด้วยกันแบบนี้มันไม่มีปัญหาครับ ถ้าอีกคันหนึ่งจะขึ้นอีกคันหนึ่งไม่ขึ้นมันก็ เน่าครับ ไอ้คันที่ขึ้นเน่าครับ แต่คันที่ไม่ขึ้นก็ได้งานไปครับแต่ ถ้าคิดในระยะยาวครับ ถ้ารถคุณไม่เสียไม่อะไรมันก็ดีไปครับแต่คุณอย่าลืมว่า รถเก่าขึ้นทุกวันครับ ต่อให้รถคุณไม่มีงวดคุณก็ต้องซ่อมครับ ไม่มีรถใครไม่ได้ซ่อมครับ ทีนี้มีแต่ว่ารถ ไม่มีงวดจะทำยังไงก็ได้ นะครับอย่างเช่นครับนาพี่น้องครับ เจ้าเดียวกันครับแบ่งให้2คันครับ แบ่งให้2คันทีนี้อีกคันหนึ่งได้ไถนาทามดินเหนียวครับอีก คันหนึ่งได้ไถนาดินทรายครับ แล้วไถ200เท่ากันถามว่าไอ้คันที่ไถนาดินเหนียว เขาคันที่ไถนาดินเหนียวเขาจะเหลืออะไรครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทีนี้ก็ฝากถึงรถหลายๆที่ครับก็เป็นกำลังใจให้รถหลายๆที่ครับ ก็สู้ๆกันไปครับ ก็ตามที่คุยกันไว้นะครับปีนี้ว่าจะ อยู่ที่220ครับไถหุดครับ วางคาดก็23ครับปั่น25นะครับ มันก็พูดยากครับปีนี้ครับ มันเหมือนงมเข็มในสมุทรครับ เราอยากจะขึ้นแต่มันขึ้นไม่ได้ครับ ไม่รู้จะขึ้นยังไงครับเพราะว่าอีกคันหนึ่งเขาไม่ขึ้นด้วย มันก็จบครับ ถ้าเราขึ้นอยู่คันเดียวก็เน่าครับ เน่าอยู่คันเดียวครับ ปัญหาที่เจอปีนี้ครับมันเรื่องรถไม่เท่าไหร่ครับ ไหนจะค่าน้ำมันแพงไหนจะค่าอะไรแพงครับอะไรปีนี้ก็ สูงลิบครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ค่ารายได้ต่อไร่ครับมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับปีนี้ครับ ก็หลายท่านหลายที่ก็ปวดสมองครับผมว่านะครับ เพราะว่า ค่าน้ำมันไม่แพงมันก็อยู่ได้ครับไร่ละ200แถวบ้านผมนะครับ มันก็นาบิ้งใหญ่ครับแต่ทีนี้น้ำมันมันแพงทีนี้บางที่มันเป็นดินเหนียวดินอะไรครับ มันเจ้าของนาก็ต้องเข้าใจเราด้วยครับ กว่าจะได้แต่ละที่ครับ แต่ก่อนน้ำมัน500ได้16-17 ลิตรนะครับปีที่แล้วแต่ปีนี้500ได้15 ลิตรครับ ยังมีแววว่าจะขึ้นอีกนะครับน้ำมัน แล้วทีนี้มันจะเหลืออะไรครับ เนี่ยครับชีวิตรถไถรับจ้างครับใครคิดจะเล่นใครคิดจะออกก็ คิดดีๆครับ ถ้าจะคิดแค่ว่าออกมาไถนาตัวเองถ้าคุณมีนาเยอะก็ออกได้ครับ ถ้าคุณมีงานอื่นรองรับก็ ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าจะคิดมารับจ้างก็คิดให้ดีครับ เพราะว่า คนเรามันมีหลายรูปแบบครับ รถที่ไม่มีงวดเขาจะทำอะไรก็ทำได้ แต่สำหรับรถมีงวดถ้า โดน แกล้งหรือว่าญาติพี่น้องไม่เยอะ นี่ยุ่งเลยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ